ตัวนี้นะคะเขาปกปิดดีมากเลยค่ะ ทั้งช่วยปกปิดรอยคล้ำใต้ตารอยดำรอยแดงแล้วก็รอยเหี่ยวย่นด้วยนะคะ แล้วช่วยเบลอรูขุมขนด้วยทำให้หน้าของเราเนี่ยดูเรียบเนียนค่ะ แล้วที่แพรชอบมากเลยคือเวลาทาน้องเขาเนี่ยหน้าเราจะดูแบบผ่องใสดู bright สุขภาพดีเพราะเหมือนน้องเขาไปช่วยกระจายแสงบนใบหน้าของเรานะคะ แล้วเรื่องควบคุมความมันนี่ไม่ต้องพูดถึงน้องเขาควบคุมได้ดีมากๆนะคะ แล้วก็ยังช่วยป้องกันผิวของเราเนี่ยจากรังสี UV แล้วก็รังสีความร้อนด้วยค่ะ
ก่อนทาแป้งนะคะ แพรชอบใช้เซรั่มของ AVier ตัวนี้ค่ะ ช่วยให้ผิวชุ่มชื้นแล้วก็เรียบเนียนนะคะทำให้แต่งหน้าได้ง่ายขึ้นค่ะ และแพรจะตามด้วยกันแดดของ AVier SPF 50 PA บวกบวกนะคะ ตัวนี้เนี่ยกันแดดได้ดีมากแล้วก็ควบคุมความมันด้วยค่ะ แต่ว่าถ้าเกิดใครไม่ได้ออกแดดเยอะเหมือนแพรนะคะ ก็ไม่ต้องใช้ก็ได้ค่ะ เพราะแป้งเนี่ยเขามีกันแดดอยู่แล้วค่ะ ต่อไปมาลงแป้งกันนะคะ แป้งตัวนี้พิเศษกว่าแป้งตัวอื่นตรงที่เขามีสารสกัดที่ช่วยบำรุงผิวหน้าไปในตัวนะคะ เช่น Munapsys ช่วยลดริ้วรอย โกล ไต อี ช่วยทำให้ผิวมีความชุ่มชื้น โกลเด้นซีช่วยลดปัญหาการเกิดสิวจุดด่างดำและทำให้ผิวกระจ่างใส และมี Peony Flower Extract ที่ช่วยปกป้องผิวจากการระคายเคืองที่เกิดจากรังสีแสงแดดมลภาวะ และช่วยบำรุงผิวให้กระจ่างใสอย่างเป็นธรรมชาติด้วยค่ะ